Hello bro สลามอะลัยกุมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมัธยมนะครับ วันนี้พวกเราจะไปไหนกันนะครับ
ก็จะไปห้องสมุดวันนี้กิจกรรมในห้องสมุดนะครับ
วันนี้
ก็จะเดี๋ยวเขาจะชี้แจงงานนะครับว่ามีอะไรบ้าง
กิจกรรมในสมุด นะครับเราก็จะไปจัดห้องสมุดนะครับรู้สึกว่าเห็นในไลน์นะครับก็บอก เราก็เจอกันห้องสมุดนะฮะ
ไปกัน
ไปกันเลย ตอนที่2แล้วนะครับเราก็จะเดินไปยังตึก49นะครับเพื่อจะไปดูสมุดไปดูห้องสมุดใช่แล้วถูกแล้ว
เอ๊
โอเคเราก็จะเดินไปเลยนะครับโอ้ see you เจอกันนะครับห้องสมุด 49
จะอยู่ในห้องสมุดโอเค
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างตึก49แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าตึก49เพื่อไปดูห้องสมุดแล้วนะครับไปกันต่อ นะครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นบันไดนะครับเพราะว่าลิฟต์ ของโรงเรียนสาธิตมัธยมเนี่ย เต็ม เราเสียสละให้ผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เราเป็นคนแบบ มีอะไรก็ให้ผู้หญิงหมดแหละ
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคเจอกันห้องสมุด
ตอนนี้นะครับเราก็ ถึงที่จุดหมายแล้วนะครับชั้น4นะครับเราก็มาถึงที่ หอสมุดสาธิตมอ.มัธยมนะครับโอเคเจอกันว่ามีอะไร
ใช่ ไปกันต่อ
หอสมุด ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการ จัดห้องสมุดโรงเรียนสาธิตมัธยมนะครับที่มอ.ปัตตานีนะครับเวลาตอนนี้ก็ 11:07 น.นะครับเราก็จะกลับไปกินข้าวนะครับเพราะตอนเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยครับโอเคเจอกันตอนบ่ายนะครับ Hello guys ตอนนี้เราก็จะออกจากโรงเรียนสาธิตมัธยมมอ.ปัตตานีแล้ว guys เราจะไปกันต่อที่ลานอิฐมอ.ปัตตานีนะครับเราจะไปกินข้าวเราหิวข้าวมากครับตอนเช้าเลยไม่กินดูตาผมครับ
เจอกัน เจอกันลานอิฐครับ
ก็ขณะนี้เวลา บ่ายโมงแปดนาทีนะฮะเรา จะเริ่มภาคบ่ายนะครับ เราจะเริ่มไปสังเกตการสอนที่
ช่วงบ่ายต่อ
โรงเรียนสาธิต
สาธิตสงขลานครินทร์
มอามัธยมที่สงขลานครินทร์
เจอกันที่โรงเรียนนะครับ
เจอกันโรงเรียนสาธิตนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 11 นาทีนะครับพวกเราสายแล้วนะครับคนอื่นเข้ามาบ่ายโมงตรงแล้วเรามาบ่ายโมง
ใช่
13 นาที
ก็พอดีมีอุบัติเหตุทาง
อะไรไม่มี ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา บ่ายโมง 15 นาทีนะครับเราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับห้องสมุดโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยมนะครับ
ก็คือ
โอ้เหนื่อยมาก
โอเค ตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรครับ
เราอยู่ห้องสมุดโรงเรียนสาธิตมัธยมนะครับ ที่มอปัตตานีนะครับ
โอเค
ซึ่งในห้องสมุดเนี่ยก็ สาวๆสวยหลายคนเลย
ไม่เร็ว ไปแล้วอันนี้เราปิดคลิปเลยนะครับ